อืดคือบ่ดึงใส่มันหมด
ท่านอหย่างเนาะ
อ
หนาท่านออกอยู่
หาบอกเนาะ
ืด
อีกหน่อยๆอีกหน่อยๆ
เบ่งอีละ เบ่ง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 เนี่ย
เบ่งลาเบ่ง
เห็นเขาคือดึงออกมาแล้วมันมีหัวจังสิเขาคือจับดึงซอยได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเท่า
อืดไปเออนั่นละ
ให้มันเบ่งก่อนจั่งดึงยามมัน
เออ
เดี๋ยวเอา
เบ่งจังหวะที่มันเบ่ง
เอา
อ่ะ
แม่น
หนึ่งสอง
เออนั่นเอาอ
เอาเอื อ
โอ้มาแล้วลูก
ดนั่นตัว อืดเออยามมันเบ่ง
เอาเออ เออเช็ดหน้ามันเอาเอาเอานั่น
ออกมาแล้วลูกอะอื
ได้แล้วเร็ว
ซอยมันดึง
ด
เร็วเร็ว
เอา
ดึงมา
ดึงอีกเห็นกับเจ้าเห็นจังซี่ล่ะ
อ่ะอืดลูก
เออ
นั่น
เออเปิดปากเปิดดัง เอาคอยเบ่งไหวละเบ่งอีกลูกเบ่งอีกเร็ว
แม่ซอยมัน
เอออื
จางมัน
ด อืด เอาอืดเบ่งอีกอีละอีละม่วงกวนเอ้ยเบ่งอีกเร็วเบ่งอีกอีละม่วงกวน
ดึง
เบ่ง อืด ม่วงกวนเอ้ย
มันบ่เบียงมันบ่เบียง
ดึงได้บ่พ่อ
เบ่งไปละ
มันบ่เบียงนี่มันเบียงกันตัวนี้
เบ่งกวนเอ้ยเบ่งแล้วเบ่งแล้วดึงอ
นั่นนั่นมันสิเบ่งล่ะ ดึงขาอืย่าไปดึงหัว
ด
ตัว ซอยกัน
อีหลาเบ่งอีหลาเบ่งเร็วม่วงกวน ม่วงกวนเอ้ยเบ่งเร็ว โอ้ยปวกลูก เป็นยังไงนี่เอ้ย
เป็นหยังเนาะ
ออกยังไง นั่งออกแล้วเอา
มาแล้วลูกอะเวงหนึ่งสองสามลูก
เอาเบ่งเบ่ง เอาหนึ่งสองสามเอาเบ่งออกไป
ม่วงม่วงลูกอือนั่นเด็กเบ่งแล้วนะ
อืดอีหล่ะ อ
อืดอืดอีหลาเบ่งอีหลา
ืด
อ่ะลูกลูกเบ่งแล้วน้องม่วงแล้วลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เบ่ง อื ดนั่นมันเบ่งอยู่นั่นน่ะ
เอาดึงเออโอ้ย
มาโอ้
โอ้ยสวงเนาะอี
เอา
ยลูกกู
หลากูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวงแล้วสวงแล้ว
ช่วง
สวงแล้วสวงแล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อย
บาปแล้ว ช่วงแล้วลูกช่วงแล้วอีหลา
มัดมันก็ขาเงาครับ
ๆเออเออนี่
นี่
โอ้ย
นี่
เงาคักเงาเนี่ย
กูมันเหลียตน
เอาลืม
เนี่ย
วิดแล้ววิดแล้วเออ
จังล่ะ
เขาขาย
น้ำกินแทงเฮ้ยมันดำกับแดงถูกหมด
ได้ลูกไส้ โอ้ยเป็นรุ่นเลย
เสียดมันออกนะ
สิได้แต่ลูกไส้คักหลายเนาะ
โอ้ยมันก็นมคือผู้ชายน้องไปเบิ่งมัน
ยื
โอ้ย
ก็เห็นเป็นผู้ชายเห็นไหมฮะ
หาบอกเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังลุกลุก
เป็นหยังดอกมันงามอยู่
แต่ว่ามันงามดีมัน
อืม
หาบอกนี่แหละพอพัน
คือของเมียอ้วมเมียป้อนเลยดินี่ ที่นั่น
มันจะเป็นวิธีแล้วมันแดงหลาย
โอ้ยแต่ว่าขอดเนี่ย
มัด ขาเงาก็
คลอดยาก
อีหลาแม่สัว
คือมันก็ลูกชายเนาะ
บักลาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจีจีไปไล่เขามาหาลูกมัน
จบแล้วพญาหอยเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่ายหอดคลิปเบิดแบบขอน้ำ
ไปเอามันมา
มันล่ะ
พญาหอยสุดท้าย
เอาลูก
ให้
นี่เด้อ
มันแน่เรียกลูกมัน
บากมันขึ้น
ฮะ
ยังแข็งไว้
มามาเรียกลูกมันเลย
เดี๋ยวถือ
มันเมียอยู่แม่น่ะ
พ่อหลบพ่อพ่อครับพี่น้อง ทายาท อ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องออกนะครับข้อนะครับนะครับครับมั่วของดีน่าครับชอบปากกาคุณหนุนบาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ แต่ในคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดเลิกกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe ติดตามคลิปผมเคยอย่างมีน้ำนะครับเด้อลาไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับจกจกของหมานพี่น้องจกจกของหมาน